ภรรยาพระเอกชื่อดังเผยความจริงเป็นทายาทเศรษฐีพันล้าน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของแอนภัททิรา และสามีดีกรีพระเอกชื่อดัง ชาคริตแย้มนาม มาพร้อมลูกชายที่น่ารักน้องโพ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมและช่อง YouTube หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวประวัติของสาวแอนมาแล้ว และคงเคยได้ยินมาว่าเป็นทายาทมหาเศรษฐีพันล้าน ล่าสุดสาวแอนได้เคลียร์ประเด็นนี้ผ่านช่อง YouTube บักโพแชนแนลตอนเผยความจริง 20 Fact About Us ที่มีบางช่วงบางตอนตอบประเด็นทายาทมหาเศรษฐีพันล้าน สาวแอนบอกว่าไม่จริงค่ะ เราก็เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ มันอาจจะเป็นเพราะว่าพอคนอยากรู้ว่าเจ้าสาวชาคริตคือใคร คนที่จะแต่งงานด้วยคือใครเขาคงไป search ชื่อไปอะไรแล้วนามสกุลอะนามสกุลคนเรามันซ้ำกันได้อยู่แล้ว และนามสกุลมันอาจไปซ้ำกับคนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีก็เลยเอาไปโยงกัน